สวัสดีครับ วันนี้อ้ายปากห้วยจะพามาล่าปลาอยู่เขื่อนครับ นี่คือมัน วิธีการล่าปลาครับ ล่าปลาในเขื่อน ติดตามอ้ายปากห้วยได้อยู่ช่องยูทูบด้วยครับ กดตะไคร้นะ นี่ครับ ติดตามได้จากอ้ายปากห้วยนะครับ อ้ายปากห้วยจะพามาล่าปลา ตอนนี้จะล่าอยู่เขื่อนครับ อีกฤดูกาลหนึ่งจะออกลงล่าอยู่แม่น้ำโขงครับ ช่วงนี้อากาศกำลังหน้าหนาวมาอีกแล้วครับ ลมวีวีมาอีกแล้วพี่น้อง ติดตามได้ครับ ตอนนี้ลากอวนครับ ลากอวนว่าจะได้ปลาหลายบ่พี่น้อง ติดตามชมได้นะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้อวนเรากำลังจะเต็มหนองแล้วครับ ขอฝากติดตามอ้ายปากห้วยในช่องยูทูบนะครับ พิมพ์ไว้ว่าอ้ายปากห้วย ตอนนี้แต่ละคลิปของอ้ายปากห้วยได้ประมาณ 2 ล้านวิวหรือ 4 ล้านวิวแล้วครับ แต่ละคลิปครับ ในเฟซก็มีนะครับ เฟซก็ชื่ออ้ายปากห้วยครับ ติดตามอ้ายปากห้วยได้ครับ นี่พี่น้อง หนาวปานใดก็ลงพี่น้อง ช่วงฤดูกาลหนาวมันพาเพิ่นมาเล่นน้ำครับ เขื่อนนี่มีปลาเค้าดำ ปลานาง ปลาหยังหลายครับ มีแต่โตละ 10 โล 20 โลครับ ติดตามได้ครับ ตอนนี้กำลังจะลากเข้ามาถึงฝั่งแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามคือวัดบ้านบุ่งขี้เหล็กครับ วัดหลวงปู่หอมพี่น้อง ครับ ติดตามได้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวใกล้จะขึ้นมาแล้วครับ ปลาตำบ่พ่อ อุ้ย พี่น้อง เพิ่นว่าปลามันสูนแล้วพี่น้อง ติดตามได้นะครับ ติดตามได้ครับ ตอนจะเอาขึ้นครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นมารอชมปลาครับ ขอฝากติดตามอ้ายปากห้วยในช่องยูทูบด้วยนะครับ แต่ละคลิปของอ้ายปากห้วยมีอยู่ประมาณ 2 ล้านวิวถึง 4 ล้านวิวแล้วครับ ช่วงนี้อ้ายปากห้วยจะพามาหาปลาตามแหล่งธรรมชาติของภาคอีสานของเฮานะครับ จะหากินแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง ติดตามได้ครับว่าจะถูกหลายบ่ครับ ช่วงนี้อากาศหน้าหนาวก็เย็นๆ บ่มีไผอยากลงน้ำพี่น้อง นี่ครับพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่แต่งครับ เพิ่นหลังจากว่างการสั่นไฮโลครับ เพิ่นก็จะมาลากอวนพี่น้อง เพิ่นเป็นเซียนไฮโลของอำเภอเขมราฐเด้อครับนี่
ปลาตัวนั้นปลา
นี่ครับ
กำใส่กันนะดึงนะ
แต่ว่าช่วงนี้บ่มีไผอยากลงน้ำดอกพี่น้อง มันหนาว <laughs> ใกล้จะถึงแล้วพี่น้อง ใกล้จะถึงแล้ว โอ้โห พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ปื้ย พี่น้อง ชมได้เลยครับ ปลามันหลายขนาดใดครับ มีปลากระโห้ ปลายี่สกไทย ปลาจีน ปลาเคิงครับ แต่นำขึ้นมาปล่อยไว้จากแม่น้ำโขงครับ แต่ลูกมันสายพันธุ์นี้ เราจะเอาขึ้นมาปล่อยเลี้ยงไว้ประมาณอยู่ 3-4 ปีพี่น้อง แล้วเราจะลากขึ้นมา ลากขึ้นมากินพี่น้อง ลากขึ้นมาสู่พี่น้องกิน เพิ่นมาเยี่ยม
โอ้ ตัวนี้มันขาว มันเหมือนเมื่อกี้ เหมือกมัน
นี่คืออวนครับ อวน ภาษาอีสานก็เอิ้นกวดครับ กวด กวด โอ้โห ปลายี่สกใหญ่ครับพี่น้อง หลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาอยู่นี่ครับ คุณนะครับ ติดตามเลยครับ ตอนจะเอาขึ้นมา โอ้ย มันออกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย คาดว่าจะได้อยู่ประมาณสักตันหนึ่งน่าจะได้อยู่ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ขอฝากติดตามอ้ายปากห้วยในช่องยูทูบด้วยนะพี่น้องเด้อ อ้ายปากห้วยจะพามาหาวิถีชาวบ้านหากินแบบบ้านๆ เฮานะครับ
อย่ากุ้งตายเว้ย
ตายแล้วพ่อ
ตายแล้ว
โอ้ ตำหัวจะแต่งได้โอ้ย
ยกเลยได้ ดึงเว้ย ดึงลูกมัน
ใกล้จะถึงแล้วพี่น้อง ใกล้ถึง อุ้ย อุ้ย ปลายี่สก
โอ้ 20 โลบ่
แตกเลย แตกเลย
โอ้โห
เต้นออกเบิดเนาะ
ปลาตองกระแบะคือหลายแท้
กุ้งมีตัวหนึ่ง
โอ้ย ใส่เอาแล้ว
ไปกันไหมพ่อ
มันบ่ออก มันออก
มันโดดเว้ย
หมอมันโดด
กุ้งหนึ่งตัว โอ้ กุ้งตัวใหญ่ไว้เว้ย
ใหญ่ขนาดเลย
กุ้งก็มีพี่น้อง นวลจันทร์ก็มี นี่ครับ เลี้ยงไว้ประมาณ 2 ปีนึงครับ
ปลากดปลาขะแยง
ปลากดปลากระแยงมีเบิด ปลานวลจันทร์ ปลากระโห้
อันนี้จับเอาตัวมันสิเอาที่นี่
เออ ติดเอาขึ้นติดตรงนั้น
ครับ เอาขึ้นติดเลย ได้เอาอยู่
กุ้งจับเพิ่น เพิ่นก็สิซื้อคือกัน ปลากดปลาน่ะจับใส่ต่างหาก
เอาตัวใดนี่
ปลามัน เอาตัวใหญ่นี่บ่ก่อน
เออ
ปลายี่สกครับ ปลายี่สก ไซส์นี้ประมาณ
เอาไป นี่นี่
สั่งก่อน สั่งก่อน
50-60 โล
เอาไป ไปก็ลงไปก่อน สิตาย เอา มันเป็นลูก สัตว์ลงมายังลูกมัน โอ้ย
โอ้ ออกเบิดแล้วแนวนะ
สิปล่อยจะเถื่อเลย
โอ้ กระยา
เบิ่งไงหางมันชนรถที่โลกฮะ
ปลากดเด้อ ปาม ปาม